ตัวเฉยๆนะครับ แล้วก็เวทีใหญ่ๆแบบนี้คุณ
ไม้สายทานเอื่อยรินแผ่นดินน่านนี้อุดม ชื่นชมวิถีบอกเรือม่วนเหลือสลอซอพินน่าน
นี่คือการประกวดธิดาดอยประจำปี 2566 ครับวันนี้ผมทัตติงานอ่อนครับ
ค่ะและดิฉันกนิกาสารกุมารค่ะและสำหรับค่ำคืนนี้ค่ะนอกจากเราจะได้ชมความงามของสาวงาม
จะคว้ารางวัลเกียรติยศในกลุ่มรางวัลแรกนี้ก่อนเลยนะครับ อิวเมียน 4 ท่านนะครับสาวงามจากชนเผ่าม้ง 16 คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิได้ดูความงามอย่างใกล้ชิดแล้วสาวงามก็จะมายืน นางสาวชมพูนุชแซ่เท้าจากชนเผ่าม้งนะครับชื่อเล่นน้องชมใหม่อีกอำเภอหนึ่งซึ่งเป็นอำเภอทางตอนเหนือของจังหวัดน่านครับสำหรับสาวงามหมายเลขหนึ่งจากชนเผ่าขมุนั้นกลิ่นนาน่านส่งเข้าประกวดอย่าลืมนะครับแฟนๆทุกท่านณลานรวมใจริมแม่น้ำน่านเชิงสะพานพัฒนาภาคเหนือแห่งนี้ร่วมส่งมอบกำลังใจให้สาว
นะคะมาพร้อมกับสัดส่วน 34 25
สวัสดีเอิมน้องจืด นางสาวเกวลินจิตอารี หรือน้องนุ่งนิ่งจบเรียนจากมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง สาขาวิชากายภาพบำบัด
สิริคุณนาสกุล อายุ 22 ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 4 คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ผู้ส่งเข้าประกวด ร้านฝ้ายเงินฝ้ายทอง ขอบคุณค่ะหัวชมดอง
ติพันธ์ครับในของสุดท้ายนี้ให้ไวเลยนะครับสำหรับสาวงามที่ผัดมงท่านสุดท้ายนะครับนางสาวจิราพัฒน์สิริคุณาสกุลนะครับน้องน้ำร้านป้ายเงินป้ายทอง
เรียนท่านคณะกรรมการ
ส่งเข้าประกวดสำหรับผู้เข้าประกวดหมายเลข 25 นี้
คมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนค่ะที่ได้สนับสนุนนะคะแล้วล่ะ 28 สาวงามด้านหน้าเวทีใครจะได้เป็นผู้ครอบครองตำแหน่งธิดาดอยประจำปี 2566 ค่ะสำหรับ 28 สาวงามค่ะประกอบไปด้วยชนเผ่าขมุ2สาว
กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิได้ดูความงามอย่างใกล้ชิดแล้วสาวงามก็จะมายืนรางวัลแรกนี้นะครับ เลื่อนมาได้เลยนะครับตอนนี้กรรมการจะมอบผลสาวงามที่ได้รับรางวัลธิดาประจำชนเผ่าจะได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ครับ
ค่ะ
และคุณอ้อมกนิกา เราจะนับถอยหลังในการปิดโบสถ์การรับช่อดอกไม้แล้วนะครับ ขอแสดงความสาวงามหมายเลข
สาวงาม
6 นะครับจากชนเผ่าเมียนครับ สาวงามผู้เข้าประกวดขอแสดงความยินดีและขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอปัวนะครับท่านชนินพันเหมได้กรุณาให้เกียรติมอบเชิญท่านนายอำเภอท่าวังผา ท่านนายอำเภอสุทัศน์จินตเวชศาสตร์ยศนะครับในโอกาสนี้ก็จะได้รับเกียรติจากท่านอัยการจังหวัดประจำสำนักงานอัยการสูงสุดท่านรติช่อลำไย
ประจำปี 2566 ค่ะ
แต่ขอเรียนเชิญทั้ง3ท่านได้กรุณาด้านบนเวทีเพื่อที่จะมอบรางวัลขวัญใจสื่อมวลชนนั่นก็คือสื่อมวลชนทั้ง3ท่านที่ได้กรุณาให้เกียรติ
ค่ะต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ซึ่งแน่นอนครับว่าผู้ที่ได้ครอบครองรางวัลธิดาประจำชนเผ่าตามกติกาและหลักเกณฑ์ของคณะกรรมการแล้วอาจ
ค่ะ
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมให้กำลังใจผู้เข้าประกวดในวาระโอกาสนี้คุณผู้ชมทางบ้านก็ติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับผ่านทางเพจประชาสัมพันธ์จังหวัดน่านและที่เพจที่นี่เมืองเดินประธานชมรมสื่อสารสาธารณภาคเหนือและพันเอกพยอมบุญธรนายกสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดน่านขอบพระคุณทั้ง3ท่านนะครับและทุกท่านก็ยังของที่ระลึกขอบพระคุณคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านที่ได้ตระเตรียมมาพร้อมใจกัน
ค่ะ
คือเราเห็นบรรยากาศแห่งความสุขคุณอ้อมมันคือการยิ้มแย้มแจ่มใสปรารถนาดีซึ่งมิตรไมตรีอันดีงามให้แก่กันและกันนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะขอแสดงความยินดีกับทั้ง4สาวงามความยินดีกับสาวงามด้วยนะคะ
นั่นหมายความว่ารางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งตกเป็นของหมายเลข
สาวงามจากชนเผ่าถิ่นนะคะสำหรับ
ก็ไม่ทราบเลยว่าใครจะได้รับรางวัลในโอกาสนี้นะครับ ขอใช้โอกาสอันสำคัญนี้ มอบของ
สวัสดีค่ะ
สัมพันธ์วัฒนธรรมชนเผ่าของคุณได้อย่างไร อีกครั้งนะครับคุณจะประชาสัมพันธ์วัฒนธรรมชนเผ่าของคุณได้อย่างไรเชิญตอบคำถามครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ คำถามนี้เป็นคำถามที่ดิฉันรู้สึกว่าดีใจและภูมิใจเป็นอย่างมากค่ะเพราะว่าชนเผ่าของดิฉันมีสิ่งอื่นๆมากมายที่ทำให้ทุกคนเห็นถึงความสวยงามเช่นชุดม้ง คำพูดหรือว่าจะเป็นเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมซึ่งในปัจจุบันนี้ในโลกโซเชียลมีสิ่งสำคัญต่อชีวิตของทุกๆท่านค่ะดิฉันจะนำสิ่งต่างๆของชนเผ่าม้งไปประชาสัมพันธ์ในโลกโซเชียลเพื่อให้ก้าวสู่นานาชาติค่ะแต่จะไม่ประชาสัมพันธ์แค่ชนเผ่าม้งเท่านั้นค่ะดิฉันจะประชาสัมพันธ์ทุกๆชนเผ่าค่ะเพื่อให้น่านของเราดังทั่วก้องโลกค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับจะประชาสัมพันธ์ให้คนมาเที่ยวจังหวัดน่านได้อย่างไรฟังคำถามอีกครั้งนะครับ คุณจะประชาสัมพันธ์ให้คนมาเที่ยวจังหวัดน่านได้อย่างไรขอเชิญตอบคำถามครับ
เจ้าสำหรับปัจจุบันนี้โลกเฮาอยู่ในยุคโลกาภิวัตน์ซึ่งการใช้โซเชียลเป็นหลัก มีไลน์ TikTok เฟซในปัจจุบันคนกันใช้กันเยอะมาก ซึ่งน้องจะเผยแพร่ด้วยการลง TikTok เจ้า เพราะว่าคนดูกันเยอะมาก ซึ่งถ้าน้องทำคนเดียวคงทำบ่สำเร็จ น้องจึงอยากเชิญชวนทุกคนช่วยกันเผยแพร่วัฒนธรรมชนเผ่าเฮาให้ทุกคนรู้จักเจ้า ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณครับ เอกลักษณ์การแต่งกายของชนเผ่าคุณ ฟังคำถามอีกครั้งนะครับ อยากให้คุณเล่าถึงเอกลักษณ์การแต่งกายของชนเผ่าของคุณ เชิญครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ เอกลักษณ์ของชนเผ่าม้งก็คือกระโปรงค่ะ กระโปรงซึ่งเป็นสิ่งที่ทำยากค่ะ เพราะว่าต้องทำกันใช้มือปัก แต่สมัยใหม่จะใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเหลือก็คือทำการพิมพ์ แต่ว่าภาพพิมพ์ภาพปักมือจากกระโปรงก็คือทำยากต้องใช้เวลา1 ปีถึงจะทำสำเร็จค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเทชู
ในที่จังหวัดน่านอันดับแรกเลยนะเจ้า นอกจากขอยกวัฒนธรรมเผ่าขมุของเขาขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของวัฒนธรรมในจังหวัดน่านก่อน แล้วจะดึงดูดนักท่องเที่ยวตีเปิ่นยังบ่เคยฮู้บ่เคยหันบ่ใจว่าจะแค่ชนเผ่าของพวกเขาแต่ว่าทุกชนเผ่าเลยเจ้าจะอยากจะเป็นกระบอกเสียงหนึ่งกระบอกเสียงและเป็นกระบอกเสียงตีดังขึ้น ในการโปรโมทวัฒนธรรมของจังหวัดน่านเฮาคือสู่นานาชาติเจ้า และสุดท้ายนี้น้องขอฝากไว้ว่า ใช้ใจสัมผัสใจเพื่อเข้าใจชนชาติพันธุ์ให้มากขึ้น ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณ